เพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ ทักทายเพื่อนๆจ้า จากช่องสาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนจ้า มาพูดคุยกันวันฝนตกจ้า เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง สบายดีกันทุกคนบ่เนาะ ทักทายทุกคนจ้า ทักทายจากช่องสาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ทักทายทุกคนจ้า มืดบ่พี่น้อง ทักทายทุกๆคนจ้า จากช่องสาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกมาพูดคุยกันเนาะ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ข้อยลองไลฟ์เบิ่งเทื่อแรกแหม แบบว่าตื่นเต้นแหม <laughs> ไลฟ์สดเทื่อแรกเด้อ มีหยังก็ขออภัยกันเด้อจ้าพี่น้อง เอาอันอย่างเป็นทางการเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า ทักทายจากช่องสาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายวันฝนตก ผู้ใดอยู่บ้านอยู่ซอง หรือผู้ใดอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะจ้ะเนาะ อยู่ทั่วโลก ทักทายทุกคนจ้า ทักทายทุกคน อยู่ทั่วโลกเนาะ ประเทศนอกประเทศไทยเฮาหม่องใดก็ซ่าง สู่งานสู่การเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็มาพูดคุยกันได้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันมา มีอันสงสัยหยังก็มาสอบถามได้เด้อ สาวเมืองศรีนี่เฮ็ดช่องมาประมาณ 2 เดือนนี่ 2 เดือนเข้านี่ ดีใจเด้ รออยู่อย่างหนึ่ง รอหยังวะติ รอแนวอะทุกคนรอนั่นแหละพี่น้อง <laughs> รอแนวทุกคนรอแหละเนาะ ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาฮอดนะ เพิ่นเดินทางหรือเปล่าตอนนี้นะ พี่น้อง ข้อยมีแนวสิเว้าให้ฟังเนาะ ตั้งแต่เว้าใหม่สมัยนั้นเนาะ สมัยตั้งแต่ก่อนน่ะ อันสาวเมืองศรีนี่เนาะ เป็นสาวโรงงานเด้ เป็นสาวโรงงาน สิมาเว้าสู่ฟังเรื่องผีๆเนาะ ที่ข้อยเคยเว้าไว้แหม พี่น้อง ข้อยไปเฮ็ดงานอยู่หม่องหนึ่งแหม เลยก็เลยเป็นคนสาวโรงงานเนาะ มันก็สิย้ายจากโรงงานนั้นไปโรงงานนี้เนาะ หมู่ข้อยนะ หมู่ข้อยผู้หนึ่งนะ เพิ่นว่าเพิ่นกลับบ้านเนาะ เพิ่นกลับบ้านนอกเพิ่นนั่นล่ะ กลับบ้านนอกแล้วก็พอมาฮอดหม่องเฮ็ดงานนะ นอนหลับเนาะ แกนอนหลับประมาณช่วงตี 1 ตี 2 น่ะ แกก็มาปลุกแหม ในห้องมันเป็นสาวโรงงานนอนอยู่ซั่นน่ะ ในห้องมันสินอนประมาณห้าหกคนน่ะ นอนรวมกันเนาะ มันห้องเพิ่นน่ะ หัวหน้าเฒ่าแก่เพิ่นจัดให้จั่งซี้แหม เฮาก็จะนอนรวมกันเด้ นอนรวมกันประมาณ หกเจ็ดคนนี่แหละ เพิ่นกลับบ้านนั่นหมู่เนาะขอชื่อเอ่ยชื่อเพิ่นชื่อว่าไอ้แดงเนาะ อยู่แถวๆ กรุงเทพแถวนครปฐม สมุทรปราการแหมสมุทรปราการแถวๆวัดเจดีย์เนาะ แถวๆปฐมเจดีย์นะวัดแถวๆซอยวัดช่างเรืองเนาะเว้าอันซะ บัดนี้แกกลับบ้านแกกลับมาแหมผิดสังเกตแหมเพราะว่าหยังนี่ก็เป็น สาวเมืองศรีนี่แหละก็เป็นคนเว้าเก่งแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ หาแนวมาเว้าเนาะ แถมมีคนเข้ามาเว้าเบิ่งย้อนหลังนะพี่น้องแบบนี้ แกกลับบ้านมาบัดนี้ แกก็มาปลุกนะนอนหลับอยู่สะดุ้งขึ้นแกมาปลุกว่า พี่พาหนูไปห้องพระแหน่แกว่าจั่งซี้เนาะก็เลยว่าเป็นหยัง มีความรู้สึกว่าแกว่าแกสะดุ้งตื่นขึ้นแหมห้องนอนมันสิอยู่ชั้น3เนาะแล้วมันสิติดกับบันไดทางขึ้นทางหลังแต่ก่อนมันสิเป็นบันไดลิงขึ้นมาเลยเดะจากชั้น1ฮอดชั้น3ขึ้นมาเลยเดะบ่มีแวะแม่นเถาะ แล้วมันสิมี กระจกติดกับห้องนอนน่ะ ซึ่งมันบ่สามารถสิมีผู้ใดโผล่ขึ้นมาได้เลย ไอ้แดงนั่นแกว่า จั่งซี้แกว่าสะดุ้งตื่นขึ้นเหลียวเห็นตาคู่หนึ่งอะ ตาคู่หนึ่ง อันอยู่ในกระจกนั่นแดงๆอะมองแกอยู่มองมันมานะมองเข้าไปหาไอ้แดงนะมันก็เลยสะดุ้งรู้สึกโตนะก็เลยมาเอิ้นว่าพี่พาหนูไปห้องพระแหน่พะนะ ก็เลยว่าเป็นหยังคือสิไปห้องพระ บัดนี้นั่งชันขาเด้พี่น้องนั่งเหยียดขาคือผู้เฒ่าแหมหมู่เจ้าเข้าใจบ่นั่งเหยียดขาคือผู้เฒ่าแหมนั่งเหยียดขา นั่งเหยียดขาคือจั่งคนเฒ่าแล้วก็ พงกหัวจั่งซี้แหมประมาณนี้แหม ก็เลยถามว่า เป็นจั่งใดอาการเป็นจั่งใดแดงจั่งซี้เนาะ แกก็ตอนแรกก็เว้าอยู่ไปๆมาแกก็ค่อยแบบค่อยบ่เว้าแล้วบัดนี้เริ่มสิบ่เว้าแล้วเริ่มสิ ทั้งสาวเมืองศรีนี่ก็เลยถามแกนะว่า เป็นจั่งใดไปห้องพระบ่จั่งซี้นะแกก็บอกว่าบ่แต่ว่าก้มหน้าลงซี้แหมก้มหน้าลงแล้วก็ประมาณแบบเสียงตาแนมซี้แหมพี่น้อง ประมาณนั่งเหยียดขาคือผู้เฒ่าแหมแล้วก็ก้มหน้าลงแล้วก็เป็นเสียงตาแนมห้องซี้แหม ก็เลยว่าเออซั้นไปห้องพระเนาะเพราะห้องพระอยู่ชั้น2ของเฒ่าแก่น่ะสิมีห้องพระเพิ่นนอนอยู่ชั้น2แล้วเพิ่นติดมีห้องพระเนาะก็เลยว่าอะซั้นไปห้องพระบ่ หมู่ทุกคนน่ะก็มานั่งรวมกันนะนั่งรวมกันนะ ก็เลยว่าคันซั้นไปห้องพระบ่เลยถามแกนะ แกก็เลยว่าตอนแรกชวนเราไปเดะพอบัดนี้ก็เลยว่าบ่ไปก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่ไป แล้วก็ขึ้นเสียงกับเราแหมประมาณว่าบ่ เสียงบ่ คือขึ้นเสียงแล้วก็ตาแข็งซี้แหมรู้แล้วว่า สงสัยผีสิเสียบ แต่ว่าผู้เจ้าสิเชื่อบ่เชื่อเรื่องผีบ่ก็บ่รู้แต่ว่าข้อยเชื่อเดะข้อยเจอมากับตัวเองอะนะก็สิว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องแบบว่า แกบอกว่าบ่ไปดอกจั่งซี้แหม ก็เลย เอ้า บ่หั้นคือชวนอยู่จั่งซี้นะ ก็บอกว่าบ่ไป คือสาวศรีสะเกษนี่กับสาวเมืองศรีนี่ คือสาวศรีนี่ ข้อยก็เป็นประเภทว่า สิว่าลบหลู่ก็บ่แม่นเด้พี่น้อง คือเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยย้าน เป็นคนที่เกิดวันอังคารเด้ เป็นคนเกิดวันอังคารนี่ สิว่าบ่ย้านก็บ่แม่น ก็ย้านอยู่ แต่ก็บ่ได้ท้าทายเด้ แต่ว่าสมัยนั้นน่ะ ประมาณ 20 กว่าปีคืนหลังอะ ก็สิเป็นคนกล้าจักหน่อยอยู่ ย้านอยู่ แต่ว่าเอาข่มใจไว้นะ บ่แม่นลบหลู่เพิ่นเด้ ก็เลยถามว่า เจ้ามาแต่ไส จั่งซี้แหม เจ้ามาแต่ไส เจ้ามาแต่ไส เจ้ามาหยังนี่ เจ้านำมาหยัง จั่งซี้นะ สาวเมืองศรีก็เลยสอเพิ่นจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยพูดคุยกับเพิ่นว่า เจ้ามาหยัง แต่ว่าสิ่งที่อยู่นะกับอันร่างกายหมู่เนี่ย คือไอ้แดงเพิ่นที่เกิดเหตุน่ะ ชื่อว่าแดงแม่นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอันน่ะ เห็นอาจสิเป็นผีปอบผีหยังก็บ่รู้ เพราะว่านำเพิ่นมาเนาะ มันอยู่ในร่างกายเพิ่นน่ะ ก็เลย ทางนี้ก็เลยสอเพิ่นน่ะล่ะว่าประมาณว่า เจ้ามาหยัง มาหยัง ขึ้นมาหยังนี่ นำมาหยัง ประมาณนี้ล่ะ คือท้าทายเพิ่นนั่นน่ะ แต่ว่าก็ตกลงในคืนนั้นประมาณตี 2 ตี 3 หมู่สี่ห้าคนก็นั่งเฝ้ากันนั่นแหละ คือบ่ได้นอนแหมจ้ะ คือบ่ได้นอนเลย บ่ได้นอนจนฮอดแจ้ง แต่ว่าก็บ่เกิดเหตุการณ์หยังขึ้น ก็ประมาณว่านั่งเฝ้ากันแล้วก็เฮ็ดงานปกติพี่น้อง เฮ็ดงานปกติ บ่เกิดหยังขึ้นเลยแหม ก็คือบ่เกิดหยังขึ้นเลย บัดนี้ค่ำมาก็คือเฮ็ดงานปกติ ค่ำมานั่นน่ะ อันสาวเมืองศรีกับหมู่นั่นน่ะ เข้ามา 2-3 ทุ่มก็เหตุการณ์ปกติ เพิ่นนั่นก็คือเอาพาไปวัด แล้วก็เอาฝ้ายเอาหยังห้อยคอแม่นบ่พี่น้อง ห้อยคอให้เพิ่นคิดว่า ให้เพิ่นรักสมรักษานั่นนะ บัดนี้ยามแลงมา บัดนี้นอนแหม นอน บัดนี้สาวเมืองศรีนี่ก็เลยแบบว่า ข้อยนี่ก็เลยแบบว่า โตอันสาวเมืองศรีนี่ก็เลยฝัน ฝันยามแลงมาประมาณ 4-5 ทุ่มนี่ เพราะว่าเฮาเลิกงานก็ดึกแล้วเนาะ 4-5 ทุ่มก็เพื่อสิได้นอนบ่ หลับพี่น้อง ฝันบัดนี้ <coughs> ขอโทษเด้อจ้ะ หลับแล้วฝันแหมพี่น้อง ฝันว่าลักษณะว่ามีผู้หญิง อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะจ้าเนาะ แล้วแต่วิจารณญาณว่าสิเชื่อหรือบ่เชื่อ สาวเมืองศรีก็บ่ได้รับรองว่าอันแนวนี้มันมีจริงบ่ แต่ก็เชื่อว่ามีอยู่นะ เพราะว่ามันก็เป็นความฝันเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันเป็นแท้บ่ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะพี่น้องเนาะ คือสาวเมืองศรีก็ยามแลงมาเลยฝันแหม ฝันว่ามีผู้หญิงเฒ่าๆ พุ้นนะ ในห้องน่ะมันสิมีทีวีเนาะ เพิ่นสิมีทีวีให้เครื่องหนึ่ง เปิดเข้ามาในห้องเป็นผู้เฒ่าเฒ่าบักคักเลยโอ้ยว่าแล้วขนหัวลุกเฒ่าแล้วก็หัวฟูๆพี่น้อง หัวฟูๆ หัวฟูๆแล้วก็มายืนบังทีวีไว้นะ เป็นปรากฏว่าโอ๊ยสาวเมืองปรากฏว่าถามสาวเมืองศรีว่าจั่งซี้ขออนุญาตเว้าแบบ ว่าคือบ้านเรากูมึงเนาะแบบว่า เพิ่นถามสาวเมืองศรีว่าจั่งซี้ผู้เฒ่าคนนั้นน่ะ เพิ่นเข้ามาในห้องน่ะเพิ่นถามว่า ถามสาวเมืองศรีว่ามึงเก่งติ มึงเก่งคักแม่นบ่ที่ว่าสาวเมืองศรีไปถามไปสอเพิ่นเพิ่นก็สิว่าเราท้าทายเพิ่นหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะ เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ มึงเก่งติ มึงเก่งคักติถ้ามึงเก่งว่าสิว่าให้สาวเมืองศรีนะว่า ถ้ามึงเก่ง มึงมาสู้กับกูเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ถ้ามึงสู้บ่ได้มึงตายเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นว่าจั่งซี้เลยแหมสาวเมืองศรีก็ในความคิดน่ะบ่มีวิชาเด้พี่น้องแต่ว่าระลึกถึงแบบว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์สาวเมืองศรีก็สวดมนต์น่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอิหยังล่ะสู้เพิ่นแหมพี่น้องซะแม่นสู้บ่ได้แม่นตายก็สวดมนต์จนว่าสะดุ้งขึ้น สะดุ้งขึ้นเป็นเวลาเท่าใดก็บ่รู้แต่ว่า ประมาณแจ้งแล้วว่าซั่นไปตี 5ตี 4ตี 5นี่ล่ะประมาณว่าแจ้งแล้ว สะดุ้งขึ้นจนว่าได้ถามหมู่ว่าโอ๊ะ แม่นเฮาสวดมนต์ว่าจั่งซี้บ่ในความฝันนั่นว่า คิดว่าสิสู้เพิ่นได้นะบ่ซั้นแม่นสาวเมืองศรีตายคักพี่น้อง อันแนวนี้บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เดะเพราะสาวเมืองศรีนี่เป็นคนที่ว่า มีเซนส์เดะ ให้ว่าย้านอยู่แต่ว่าเป็นคนที่ว่าแบบก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่นดอกแบบว่าเฮา เอาใจข่มเนาะเห็นหมู่ทุกคนย้านน่ะย้านมากอดกันน่ะนะแล้วเพิ่นหมู่คนนั้นไอ้แดงน่ะก็เป็นแรงอาการหนักที่ว่าเฮาก็เลยเว้าข่มซื่อๆคือบ่ได้ท้าทายเพิ่นเดะแต่ยามแลงมาจะได้มาฝันเห็นว่าเพิ่นมาถามเฮาว่าเฮาเก่งติ มึงเก่งมาสู้กับกูเพิ่นว่าจั่งซี้แหมพี่น้อง โอ๊ย สาวเมืองศรีล่ะ นั่นล่ะสาวเมืองศรีก็เลยว่าเอ้าว่าคือบ่ได้ว่าหยังเพิ่นคือเพิ่นคืออั่น ทักทายเนาะจ้ะเนาะคนที่เข้ามาผู้หนึ่งเนาะจ้ะ ทักทายหนึ่งคนจ้า ทักทายคนหนึ่งคนจ้า ไผเนาะเข้ามาบ่คือบ่ขึ้นชื่อเนาะ ทักทายทุกคนจ้า นั่นล่ะก็เลยแบบว่าเอ้าเฮาคือบ่ได้ ไปท้าทายอิหยังเพิ่นว่าซั้นดอก เนาะจ้ะก็เลยเป็นอาการเล่าให้ฟังนะแบบว่า อุ๊ย ให้ว่า ตอนนั้นน่ะย้านแรงแบบ ก็เลยเว้าประมาณว่าโอ๊ยบ่ได้ไปลบหลู่อิหยังเด้อเพียงแต่ว่าเราก็อยากช่วยหมู่แม่นบ่อยากช่วยหมู่ว่าเออ หมู่เป็นจั่งใดจั่งซี้แหมเนาะจ้ะก็เลยเป็นอาการแบบ อยากช่วยเพิ่นน่ะนะ ก็เลยโอ๊ย นั่นล่ะจ้า ก็เลยแบบ ทักทายคนที่เข้ามาเด้อจ้าเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศ อยู่หม่องเฮ็ดงาน อยู่หม่องบ้านเฮาก็ได้เนาะ สู้เวียกสู้งานเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ หวังว่าทุกคนจะสบายดี มาเว้าสู่กันฟังเรื่องเก่าๆ สมัยนั้นเนาะ อดีตแหมพี่น้อง โอ้ ซะแม่นสู้เขาบ่ได้นี่ ตายแล้วค่ะ บ่มีชื่อเท่าซุมื้อนี้ พี่คิดว่าเนาะ จ้า ก็ทักทายพอหอมปากหอมคอเนาะ โอกาสหน้าพี่น้อง จั่งมาพูดคุยกันใหม่ หาแนวมาพูดคุยกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ จั่งมาพูดคุยกันใหม่ ขอบคุณคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะจ๊ะ ขอบคุณจ้า พ้อกัน EP หน้าจ้าพี่น้อง